ข่าวดีของวงการแพทย์ไทยนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยรวมถึงครอบครัวของผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งค่ะเมื่อนักวิจัยไทยค้นพบสารสกัดจากมังคุดที่ช่วยยืดอายุผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเพิ่มคุณภาพชีวิตได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ศาสตราจารย์พิเชษฐ์วิริยะจิตราหัวหน้าทีมวิจัยสารสกัดจากมังคุดศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยเปิดเผยค่ะว่าคณะนักวิจัยได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเริ่มจากการค้นพบ จี เอ็ม หนึ่ง จากมังคุดซึ่งเป็นราชินีผลไม้ของไทยค่ะแล้วนำไปผสมกับสารธรรมชาติ บี ไอ เอ็ม ที่สกัดได้จากฝรั่งงาดำถั่วเหลืองแล้วก็ใบบัวบกนะคะจนเกิดเป็นสูตรสารธรรมชาติ บี ไอ เอ็ม ที่ได้ประสิทธิภาพสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายได้หลายเท่าตัวโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ และจากการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาทางเคมีบำบัดมาตรฐานพร้อมกับการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งในส่วนอื่นๆที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยวิธีมาตรฐานในประเทศอเมริกาและอิตาลีก็ปรากฏว่าช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตและช่วยยืดระยะเวลาให้กับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยเคมีบำบัดมาตรฐานค่ะนอกจากนี้ก็ยังพบด้วยว่าสารนี้ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งช่วยป้องกันและจัดการกับเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ค่ะ
เราก็พบว่าจากการที่เราไปศึกษาว่ามันไปทำให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไร ก็ตกใจเมื่อ สี่ แคปซูลต่อวันสามารถเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด ได้ถึง ห้า เท่าของคนปัจจุบัน และนั่นคือสาเหตุที่ ผู้ป่วยมะเร็งนะฮะจึงได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ศาสตราจารย์พิเชษฐ์บอกด้วยนะคะว่าสารธรรมชาติ บี ไอ เอ็ม นั้นไม่ใช่ยารักษาโรคมะเร็งให้หายขาดได้ค่ะเป็นลักษณะของอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้นซึ่งขณะนี้ก็ได้รับการจดสิทธิบัตรเรียบร้อย